สวัสดีครับ มาติดต่อส่วนไหนของโครงการครับ
ผมเป็นลูกบ้านอยู่ที่นี่ครับ
เพื่อรักษามาตรฐานความปลอดภัยของโครงการขออนุญาตแลกบัตรด้วยครับ
ทำไมต้องแลกครับแลกทำไมครับผมเป็นลูกบ้านอยู่ที่นี่ครับ
แล้วคุณผู้ชายไม่มีบลูทูธกับสติกเกอร์เหรอครับ
ไม่มีครับผมไม่มีเวลาไปเอาที่นิติครับผมยังไม่ได้แต่ผมจะขอเข้าก่อนครับ
ผมปฏิบัติหน้าที่ตามกฎระเบียบของคอนโดครับคุณผู้ชาย เพื่อรักษามาตรฐานความปลอดภัยของโครงการขออนุญาตแลกบัตรด้วยครับ
โอเคได้แลกบัตรอ่ะ
ขอโทษนะครับ บัตรนี้ ไม่ตรงกับใบหน้าของคุณผู้ชายนะครับ
แล้วมันต้องใช้บัตรอะไรบัตรแบบไหนมาแลกอ่ะถึงจะได้อ่ะ
บัตรที่แลกได้มี5ประเภทครับคุณผู้ชาย
มีอะไรบ้าง
1. บัตรประชาชน 2. ใบขับขี่ 3. บัตรข้าราชการออกให้ 4. พาสปอร์ต 5. บัตรต่างด้าว
ตกลงผมเข้าไม่ได้ใช่ไหมฮะมันเรื่องมากไงวะไอ้นี่คนนี้
ผมปฏิบัติหน้าที่ตามกฎระเบียบของคอนโดครับคุณผู้ชาย
โอเคได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปแจ้งนิติแน่ชื่ออะไร ฮะชื่ออะไรคุณชื่ออะไรเนี่ย เจอผมแน่
ขออนุญาตบันทึกข้อมูลบัตรและตรวจสอบท้ายรถด้วยครับ ทะเบียนสเสือฤาษี5876โตโยต้าสีเทากรุงเทพมหานครเข้าเวลา 10:55 น.เข้าพบนิติครับ รบกวนสแกนไทยชนะด้วยครับ ขออนุญาตนะครับ36.6ครับ เอาบัตรวางไว้ที่หน้าประตูรถเลยครับ ลานจอดรถอยู่ด้านซ้ายมือนิติอยู่ใต้คานบีครับ ขอบคุณครับ สองสีนี้โตโยต้าสีเทาทะเบียนเสือฤาษี5876โตโยต้าสีเทาขอพบนิติครับ
นะเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เกิดเหตุเพราะลูกบ้านไม่ยอมแลกบัตรครับ เพราะลูกบ้านยังไม่มีบลูทูธกับสติ๊กเกอร์ครับ
แล้วเขาเป็นไงไม่พอใจเหรอ
เขาไม่พอใจครับเขาจะไปฟ้อง
เป็นไร ไม่ต้องคิดมากเราทำถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่างแล้ว ไม่ต้องกลัว
ครับ
ผมอยากจะฝากถึงคนที่ทำอาชีพรปภ.ไม่ต้องกลัวในสิ่งที่เราทำถูกต้องตามกฎระเบียบทุกอย่าง ถ้าเราปฏิบัติหน้าที่ของเราอย่างถูกต้องแล้ว ไม่มีข้อยกเว้นไม่เลือกปฏิบัติ อาชีพรปภ.มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความภาคภูมิใจเป็นของตนเอง จงจำไว้นะครับ ยามกินเราก็กินด้วยกันยามมีปัญหา เราก็ต้องมาช่วยกันแก้ไขครับ ไม่ใช่มาแก้ตัวให้พ้นความผิดไปวันๆครับ